ดีพี่น้อง ไป งานก็เฮ็ดลูกก็เอา สิตั้งไว้นี่แหละ บ่ละยายให้เลยเด้อเฮ้ยไปซ่อมลูกก่อน
ไป ไปก็ตีกันเลย สามแม่
เอ้า โอ้ย อาหารเที่ยงพี่น้อง เมื่อกี้สิ
แม่อ้ายมันออกมา
เออ เมื่อกี้สิอัน อันอันนะ ยังวะ
ตกหมู
น้ำตกหมู
นี่แบ่งให้เด็ก
ให้อ้วนเอาน้องเอาน้องสองเนาะ มามากินหมูนี่ลูกเฮ็ดให้เดี๋ยวนี้ ห้องนอกมากินลูก กินอยู่หมูนี่ ลุงให้ ห้องอันนอกมากิน บ่กินค่ะ เอากันดีๆด้วยลูกเด้อ แม่ทำงานก่อนหน่อยหนึ่ง
อย่าตีกันเด้อ
จักโมงอะเดี๋ยวนี้
สิบ
สบายดีพี่น้อง
โมงครึ่งนะลุงกี้
ไวอยู่นี่เนาะ
อืมเราหักกันแล้วซองให้ ให้
กินนี่ตีมันยังบ่เท่า
ขนาดว่ามีแต่เมนูอันนี้บ่ มีแต่ลาบหมูบ่ลุงกี้ เกิดยัง ลาบแต่หมู อ้วนน้องเด้ อยู่ไส เคยยัง ให้อีอ้วนเอาน้องจะสิจำได้เนี่ย โอ้ หมู โอ้หลายเติบ แต่ คนก็หลายเติบ จักลุงกี้สิเฮ็ดหยังไงเนาะ เมนู เบิ่งมาเอาหยังตัวนี้
อะไรที่กัดมือไม่ได้ นี่นี่อะไร
อันนี้จะเป็นน้ำแกง อ้วนมาพากคะแนนอ้วน บ่เชื่อใจบ่อ้วนบ่ได้เอาเนาะ
ระวังได้ตี
มาลูกมา มาเร็วมาเร็ว นี่มากินอยู่หมูนี่ ไก่กินบ่ ละ เอาไป อ้าวเมื่อกี้ผมอยากก็หนีไปไปใช่ไป
บอกเขาสิหยิบหมูไปอีก
พ่อมาลงหมอ อืมนี่นะลูกนี่ห้องไก่มากินลูก
จ้าจ้า
ยังกินอยู่
เอาไปให้น้องในอันหนึ่งลูก เอาไปให้บัดใหญ่ในอันหนึ่งเอาอันเดียวมันมันสิเฮียลูกหลานนี่บังห้ามจับไปลูกเอา
นอนนอน เอาคนละอันลูกเอาคนละอัน
นี่บังห้ามจับเอาเดี๋ยวกันอันนี้เอาไปให้น้อง เอาเอาไปให้น้อง
จนเต็มหมอลูกกี้ว่ามีมาคุงว่าสามีอยู่
ไปลูกเอาไปแบ่นน้องกินนะ
เบิดบ่ เมื่อห้องคนมาหลายเนาะ ตำมันกัด
หัวสระอพ่อพ่อบ่หมูบัง
อ่ะนี่ เมนูเดียวยำพอ
ไปเนาะ
น้ำไปเหี่ย
ไปคนมา
กินมัน
กินแล้วมันอยากนอน อ้าว
ไปซ่อมไปซ่อมขันแล้วนะ
อ้วนกะ อ้วนก็ออกให้น้องเขาอ้วน
พี่น้องยังต่อก่อน
น้องออกก่อนให้อ้ายออกแล้วน้องยังเขาเออ
เบิ่งเอาไก่พี่น้องไอ้ฟอน คนถ่ายคลิปกับเบิ่งซ่อมลูกนำ
เอาเข้าไป
ลงดุ่มกับพ่อข้าวเขาก็ชวนมาหาแคทหาแคท หาแม่ทางจ้ะ
อายุ เอาเข้าไป
เอาก็กินข้าวแล้วสี่หาค่ำบักน้อยเพิ่น
อย่าตีกันเด้อ
เห็ดแต่บักอ้วนมื้อเช้า
อย่าตีน้อง
หามหาม
อ่าตีไอ้มากันเอา มันน้อยเลย
เสียลงแม่ นี่เบิ่งลูกกินอีกินแล้ว
ไหลออกมานะบักบุนะ
อืมอืมเดี๋ยวเอาลูก
บัว
เดี๋ยวแม่สิพาคำไปเบิ่งใกล้ๆเดิน
อะไร
เบิ่งลุงเห็ดใกล้ๆนี่เบิ่งแน่นี่ลูกเบิ่งแน่ เบิ่งแน่
อะไรกิน
มานอนอยู่นี่แล้ว
ลุงเจียน
ทำไรกิน
อัน
กินบ่หมู
น้ำตกหมูกินบ่ ทำอะไรกิน ถามลุง กินบ่ลูก ถูกบ่กิน แต่ยังจะบ่กิน
ผักเพิกกับบ่มีมันบ่ได้ซื้อหยังมา
เฮ้
หาทางผักหอมยังบ่ซื้อ
มันยังสิรู้สึกเนาะ ไอ้ถ่ายคิวอยู่ลูก
ขึ้นขึ้นนะที่จะแหวน แม่
แม่ตุ้ม
แม่ แม่
ไอ้ว่ากับผ้ากล้องมันไปเนี่ย มันจะนอนแล้วนอนวัน ไอ้ว่าเอากล้องไปเนี่ย
ลุงหมีกำลังตำหมักหุ่ง
ตำมะฮุ่งอยู่ใส่อีก
ไปอ้วน
อ๋อเห็นหมักหุ่ง
บักหุ่งไม่ใช่
หมักหุ่งมันอ่ะ
อันนี้ใครซื้อมาวันนี้วะ
เออ ใครชื่อมาวันนี่
แม่นบ่อ้วน
เออ
เดี๋ยวจะผัดข้าว
ชื่อมาวัน
แต่กินข้าวผัดฮัน
เย่ขอบใจลุงหมี
เมื่อวานนี่มันกินผู้เดียว มาตอนเที่ยงก็จะกินน้ำ
บ่มาแต้งกันหน่อยเดียวนะ
หน่อยเดียวอันนี้คอยซื้อมากจ้ะ บริซื้อยังมากนะครับหอมหอม
ใครซื้อมาเมื่อวานนี้
เอ่อกระดูกหมูมันซื้อแต่หมูมา
เมื่อวานนี้เวสเซเว่น วันนี้เวสเซเว่น
อืมมันเขียว
แต่มันไปบ่ได้ยังดอกนอกจากจะไปไปซื้อหมูก็ได้แต่หมู
วันนี้เวสเซเว่น
มันก็อย่าเกินอยู่
บ่มีพัก
มาแต้งกันหน่อยเดียวอ่ะ
อ๋อ
ซื้อมะเขือมาเด้อ
มาเกลือได้อยี่สนุกิ
อ๋ออันบ่ซื้อ มันบ่ได้ซื้อไม่มา
ว่าลงไปเก็บมะเขือเงินประแทกนะคือว่ามีอยู่
มะเขือหยัง มะเขือหยัง
มะเขือมันปลูกในคันนองนะคือว่ายัง
ตกน้ำพุงลงซะ
ผักกินกับ บุรพาพะยังกับบะมี
เขามาอยู่เที่ยงมันมีอยู่ได้
เขามากินพักดอก
เมื่อก่อน สภาพ ข้าวแกงยังไปอีกแล้วฮะ
ละ มันฮักนะฮะลูก
ถ้ากินผัดข่าวจะเมื่อลูก
ดู
ดูดช่องมือ
เด้อ
เมื่อกี้สินพัดเข่าเพิ่มบาน
ดูแม่
เบิ้งเบิ้งพัดทางนี้ปลาตัวหนาตา
ดู ดู สบายดีปะลูก มาเบิ่งลุงมี
มันมีหยัง
เฮ็ดเฮ็ด
มาห้ามอย่าเข่าไปว่นปู
เฮ็ดข้าวผัดข้าวผัด ข้าวผัด
มาลูกอย่าเข่าไปว่นปู เอามานั่งขาพี่จะมาปูเห็นแล้ว
ทำข้าวผัด
เดี๋ยวจะผัดข้าวให้กินนั่งรอ
เออเราบอกให้นั่งรอ
นั่งรอกับไปผ้ากับแม่กล้องนะ
เอาตังค์มาก็ นั่งรอ
เปิดแล้ว
ไปไหนหมด
นั่งรอกับเออผ้ากล้องพร้อม
ข้าวผัดใส่ไข่
ใส่หายมะ
ข้าวผัดใส่ไข่
โอเคเก่งจังเลย
ข้าวผัดใส่ไข่ ให้มันพอคนงานแม่อ้วน
เดี๋ยวอ้วนก็นั่งอ้วนให้น้องนั่งเนี่ยอ้วนให้น้องนั่งตังนะเนี่ยนั่งในอ้วน มันขาดกระนั่งลูกมันสิเป็นยังเด้
นั่งรถ
เออ
นั่ง
นั่งแล้วก็กวนให้อ้วนแน่ กวนกวนให้อ้วนแน่
อันนี้อันนี้
อย่าไปตัดทางดิ
อย่าพลาดอย่าพลาด เอานั่ง นั่งนั่ง
มานั่งกวนให้อ้วนมานี่ พากเนี่ยตี้อ้วนกล้องนะ
พัดข้าวผัด
พัดเขาพัดใส่ยัง
ใส่ไข่
พีชบ่ถือ
เอาไปใส่ที่ไข่
พีช
ใส่แครอท
พีช
ใส่ซีอิ๊วดำเอาใส่ยังจ้ะ
พีช
เฮ็ดลูกมันดัง
ผัดใส่หม้อ
นะ
ผัดใส่กระทะ
เออ ใส่หม้อกระทะ
ผัด
ใส่ไข่
อ้วน
ใส่ไข่
บ่ผัดใส่ยังแซ่บ
ผัดใส่ไข่
พีช
ใส่ไข่ใส่ไข่เยอะ
แครอท
ๆบอกลุงมีนะไหมใส่ไข่เยอะ
ใส่ไข่เยอะๆ แครอทใส่เยอะ
ๆแครอทอยู่ใส่พ่อเจ้าไปซื้อมา
มีแครอทแครอท
อืม
ๆข้อยอยากกินอันนี้ข้อยอยากกินอันนี้ ปะตวด ทวนตรวจ หมดการตรวจแล้วครับ ผัดข้าวผัด
โอ้ยหมาตัวนี้ก็มานอน
สามนาที
ก็มีแหง
ฮะ เออ ถ่ายต่อไป ห้านาทีพอ เจ็ดนาที เจ็ดนาที ผัดข้าวผัดให้กิน ชามหนึ่งให้มันพอคนงาน มันไม่พอคนงานไม่ได้กิน คนงานก็เยอะ ปีนี้ ปีนี้คนงานเยอะ ปีนี้คนงานเยอะครับ คนงานเยอะ จ้า งูเห่ากุ้งไห่
เอาเงินไปหายาติ้งค่ะขนมบังคับมา นะ เงินไปหายาติ้งค่ะขนมนะ เอาไว้นี่เงินไปหายาติ้งค่ะขนม
สี่พันกีบ ห้าบาท
อ้วน อ้วนเอาไปให้สติ้ง
ครับ
ไปลูกมันสิเหีย คอยสิเบิ่งถาโอ้ยคอยสิเบิ่งถาหากันได้สี่นาทีหนึ่ง
หาเจ้า อากู
อย่ายันลูกอย่ายันมันสิลง
ยังยัง ยังนี้แม่ ยังนี้แม่ ก็ไปหาอวด
อย่าเห็ดแล้วมันสิลงลูกอย่าเห็ดมันมันสิลงปากแตก กูกูจีสิ เขาให้กินเลย
กินได้ กินได้
เออ
กินได้
กินข้าวผัด
กินบ้านแม่
เออกินไหม โอเค
โอเค
กิน
เด็กกินข้าวผัด
เออบ่ให้กินผัดดอก
จุใจ
โอ้ย
ไอ้อ้วนมันได้ย่ายไปเถินลูกกีพักอะไรเด้
กำลังเอาไปเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวแม่
เออโอ้ย สิปิดคลิปเลย โอ้ก็ก็ก็ เห็นแต่อาหารเสริม
แต่ละมื้อเฮ็ดกับข้าวอย่างเดียวบ่ได้
ไอเป็นหมอ
ต้องมีสองสามอย่าง
มื้อนี้มีกับข้าวอย่างเดียว
เออเนาะ
อืม
แปลกอยู่มื้อนี้นะ เก่าบ่มีอย่างเดียว
เนี้ยลูกเนี้ย
บ่บ่มีไผเป็นหมอหรอกมึงจะอ่าน
อืมอ่ะเป็นโลด
มาสิตัว
ก็อยากเป็นก็ได้
ไปสิตัว เอา
อ้าว อย่าไปหาตรวจเนาะเออเด้อเด้อเด้อ หน้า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 รถจับเด็กน้อยเอาเลย
มีเด็กน้อยขี้ดื้อแรกบ่
อ้าว เหงือกหัวอีกแล้ว
จับ จับโคนไปขาย
ใส่ลูกศิษย์ เอา
มาสนั่น
เรียกขามึงถึง
มาได้แล้วไปนั่งเว่ากันอยู่วัน หามหาม หามไปอยู่น้องเสียเด้อ น้องไปยืนอยู่ค่ะ
อ่ะลูกอ่ะ
กินแม่
บางทีผัดข้าวก่อนเนาะจังสีเห็ดอัน ลาบหมู ป้า ผู้ชายหลาย หลายคนเลย
อันนี้คือไข่
ยังไก่ได้กันยังอยู่มีในหมอน
บ่
หวย
ยังบ่
เอาพ่อชีนก่อนก่อน
อ่ะอย่า
หนึ่ง
เอาบ่สี อ่ะอย่า
หนึ่งสองสามสี่ โอ้ผู้หญิงน้อยเดียวเนาะผู้หญิง ผู้หญิงหาคนบ่
ผู้ชายหลาย
อืมเวลามันจะผู้ชาย
อ้าวแม่เอื้อไอ้น้ำมัน
เวลาละไปซ่อมน้อง แม่เอื้อยจริงนะแม่เอื้อยก็เป็นผู้ชาย แม่เอื้อยนำพะเดมาวะ
นี่ไม่ใหญ่นะ
กัน ขดำหน้าเกี่ยวเขาหัวลุงกี้น่ะหัวมุนน่ะจะเอาเฮ็ดกับเขา
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่มาบ่
มาแต่เมียเรา
ร้าน
ปันกันนั่งมันมีหลายตังอยู่ลูก ร้านมาผัดเมื่อคือว่าอย่างลงหอดให้หน้าจุบเจือเลย
จนไปดำนา
อืม ลาบปลาอีอ้วนอีกแล้ว มันหมัก
เจลุงนี้กันยังไง
ตอนเที่ยงเฮ็ดสองจานมันคือมาใส่วาบวาบวาบ
มันหมักกินไข่นี่กะ
จนบ่ได้กินเลย
ไข่นั่นก็ทอดยำได้ก็เบิดได้
อืม
ทอดไข่ซุมื้อ
พ่อมันจังอ้วนเนาะ
เมื่อคืนนี่ก็ทอดเนี่ยเขา
ของทอดของพัดจังซี่
เบิด
มันหมักกินผัดกินทอด
ไปขัวหมูผัด หมูปันได
อืม
นี่หน่อยก็ได้
ลองทอดเบิ่ง
หกหน่วยเมื่อคืน เด็กหน่อยจะคนมาสามสี่ห้า หกบกร เนี่ยใส่เลย ยัง ฮะ โอ้ยปิดตาตกอกตกใจ ขี้ไอ้น้องขาดว่ะ แต่ว่าเป็นหยังอย่าเห็ดมันลูกอย่าเห็ดมันนะประแทกนะลูก อย่าเห็ดมันลูกมันสิกัดลูก จะไล่มาอะไรกันเลย ละ
กันบ่ได้น้องผัดไรมา
ก็เลย อืม เป็นหยาน หยานเราไปทำมันอยู่ใกล้ โอ้เต็มกระทะก็ได้ยังบริหน่อยเด้อ เนาะ
ลาเอ้ยบ่ลูกซีนนี่
ตีมาละอืมอืม อย่าเห็ดมันลูกเห็ดมัน
มันบักดำน่ะ
ตามเคี้ยวนี่
เจ้ามันเมื่อเวียงเลย
เขาก็ยังว่าเอาให้มันอยู่ กูเจ้านี้ ม้ามาเผาต่อเนาะเขาอะ
อยู่
เป็นหยังลูก
ยังว่าเผาอ่อนมาก็ดี
เป็นหยังไปกินน้ำไปกินน้ำไป
บักอ้ายเอาบ่ซีนนี่
เอาว่าลูกชิ้นลูก เอาว่าลูกชิ้นเอาแคทเอาบ่ พูดว่าน้าไอแคท เอาน้าไอแคทเด้อ
ขอบคุณครับ
เห็นได้เอา บาดบริคิดนะ ว่าบ่เฮ็ดมันก็บ่เฮ็ดเด้อ ไปล่ะพี่น้องเบิ่งบ่จบดอกลูกหลานสนัว เฮ็ดหลายเทื่อแล้วแหละลุงกี้ผัดข้าวก็ได้